ในตำแหน่งนะคะ Pearl Q1
ครับ
นะคะ อ๋อ Q2 ครบ Q แล้วนะคะ
ครบคิวแล้วนะฮะ
อัปเดตล่าช้านะข้อมูลนะคะ
ครับ
โอเค ไปตำแหน่งนะคะ Pearl Q2 นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ต้อนรับนะคะ คุณเอรณชัย ดัตถุยาวัฒน์นะคะ
เพลิน
ทุกย่างก้าวของชีวิตขอลิขิตด้วยตัวเองนะครับเอรณชัย ดัชยวัฒน์สวัสดีทุกท่านครับ โอ้โหฟังน้องเมื่อกี้ยืนอยู่ข้างหลังโอ้โหพูดดีจังเลยวะ <laughs> ในใจนะครับก็นะครับ โดยส่วนตัวนะครับเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ได้ คือครอบครัวไม่ได้เป็นคนร่ำรวยนะครับก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับมาเรียนวิศวะที่ม.บุรพา นะครับแล้วก็ด้วยหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับ <laughs> ก็คือมองธุรกิจแบบนี้ว่ามันเป็นงานแค่งานชวนคนขายของนะครับก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรนะครับแต่ก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะครับเผอิญว่าวันนั้นที่ผมโชคดีมากนะครับผมเจออาจารย์คนหนึ่งที่สอนวิศวะซึ่งเป็นอาจารย์ผมเองชวนผมมาฟังธุรกิจแบบนี้นะครับและผมก็มาเนี่ยด้วยความเกรงใจนะครับพอผมมาเนี่ยผมไม่ได้มานั่งข้างหน้าเหมือนพี่ๆมาครับผมมาเนี่ยผมนั่งอยู่ข้างหลังแล้วผมก็นั่งกอดอก ทำไมต้องกอดอกกลัวของเข้ารู้สึกกลัวของเข้าไหมครับในใครมาวันนี้กลัวของเข้าบ้างครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่างานนี้มันไม่เหมาะสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถทำธุรกิจนี้ได้แน่นอนเพราะผมมองว่าด้วยส่วนตัวผมเองก่อนหน้านี้ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วผมเป็นคนพูดเร็ว บางครั้งพูดก็ไม่รู้เรื่องนะครับบางคนฟังก็ไม่รู้เรื่องนะครับเราว่า วันนั้นเนี่ยมาฟังเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ3ความคิดนะครับที่ได้ตัดสินใจมาฟังนะครับมาฟังเสร็จปุ๊บขณะที่ผมนั่งกอดอกอยู่เนี่ย ผมมีความคิดว่าเฮ้ย อาจารย์จบด็อกเตอร์เมืองนอกมาทำไมมาทำธุรกิจแบบนี้ถ้ามันไม่ดี มาอยู่นะครับบนหน้าเวทีนะครับก็จะมีพี่ๆนี่นะครับเขาขึ้นมาแชร์ประสบการณ์นะครับมีทั้งตำแหน่งผู้จัดการโรงงานนะครับมีทั้งเจ้าของอพาร์ตเมนต์มีทั้งธุรกิจส่วนตัวมีทั้งนิสิตนักศึกษา เราก็มองว่าธุรกิจนี้มันคืออะไร วันนั้นเนี่ยนะครับจากการกอดอกที่นั่งแบบปิดใจโดยตลอดนะครับก็เริ่มมีความรู้สึกนะครับอยากจะมาศึกษางานนี้ดูว่ามันคืออะไรนะครับพอตัดสินใจเข้าไปศึกษาในธุรกิจนี้นะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเพียงแค่รู้จักแต่เราไม่ได้รู้จริงมันต่างหาก นะครับรู้จักแต่ไม่รู้จริงวันนี้ใครรู้จักบ้างครับ ไหนใครรู้จักธุรกิจเครือข่ายบ้างครับ ยอมรับมาดีๆนะครับรู้จักหมดเลยครับเนี่ยมานั่งตรงนี้แต่วันนี้ไหนใครรู้จริงบ้างครับ มีคนยกด้วยนะครับคนหนึ่งนะครับ ผมบอกว่านะครับรู้จักกับรู้จริงมันต่างกันวันนั้นที่มานั่งกอดอกเนี่ยผมมองว่าผมแค่รู้จักนะครับพอผมรู้จริงจากการเข้าไปเรียนรู้พอผมรู้จริงจากการเข้าไปศึกษานะครับมันทำให้แง่คิดหรือว่ามุมมองชีวิตผมเปลี่ยน ผมมองว่างานนี้นะครับที่จะใช้เวลาเซ็ตไม่เกินปีถึง2ปีแล้วมันจะสามารถนะครับมีระบบซึ่งเป็นตัวทำเงินเนี่ยนะครับ ไหลเข้ามาหาบัญชีเราโดยที่วันนั้นเนี่ยแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วก็ตาม เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะไปเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่นะครับ ตัดสินใจนะครับเข้ามาศึกษาธุรกิจอย่างจริงจังและลุยเต็มที่นะครับ ก่อนจบเนี่ยนะครับผมสามารถสร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่อเดือนกับธุรกิจเครือข่ายได้ ขอเสียงปรบมือให้ธุรกิจเครือข่ายด้วยครับ นะครับคงไม่ไปไกลกว่านี้นะครับ เพราะเวลาผมมีน้อยวันนี้นะครับ วันนี้ที่ตัดสินใจเลือก Successmore นะครับ เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่วันนี้ผมจบวิศวะ แต่ผมไม่ได้หางานประจำทำไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ผมอยู่ในวงการนี้มาประมาณ 10 ปีเต็มนะครับ จากการเรียนรู้และตั้งใจอย่างเต็มรูปแบบนะครับ วันนี้ที่เลือก Successmore นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าสังเกตดูก็คือผมไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วนะครับ ผมเดินอย่างช้าๆ แต่การเดินอย่างช้าๆของผมเนี่ยนะครับ มันตกผลึกทางความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำธุรกิจอย่างไรองค์กรธุรกิจถึงมั่นคงนะครับ วันนี้มาเจอระบบ Postmaster ของบริษัทสุดยอดไหมครับเมื่อกี้นี้ สุดยอดมาก แล้วบริษัท Successmore ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆไม่ต้องพกความเก่ง เพื่อนๆไม่ต้องพกประสบการณ์มา แค่เพื่อนๆนะครับ พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้และสัมผัสกับระบบของบริษัท Successmore ที่เป็นระบบมืออาชีพของ Postmaster อยู่แล้วนะครับ และก่อนจะจบนะครับ ผมฝากอยู่ประมาณ 3 การบ้าน ฝากให้ทุกท่านหรือเป็นเพื่อนๆคนใหม่นะครับ ได้ตัดสินใจลองทำ3การบ้านนี้ดูนะครับ และผมจะเชื่อว่าไม่เกิน 3 เดือนนี้นะครับ ทุกคนจะมีตำแหน่งต่ำๆก็คือตำแหน่งโกที่มีรายได้ประมาณ 30,000 กว่าบาทต่อเดือน อยากได้ไหมครับ อยากใช่ไหมครับ การบ้านข้อที่ 1 ก็คือกลับไปปุ๊บนะครับ ลองไปทบทวนว่าวันนี้มันมีงานอะไรที่ให้ได้ทั้ง 3 ทางคือเงินเวลาแล้วก็สุขภาพ 2 นะครับ วันนี้เมื่อคุณทบทวนชีวิตเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามันมีงานอะไรที่ให้เงินเวลาสุขภาพเสร็จแล้ว คุณก็มองหาเครื่องมือแล้วเอาเครื่องมือที่เรียกว่า Successmore ที่คนได้รับฟังทั้งหมดวันนี้เนี่ยนะครับ ไปวิเคราะห์พิจารณาด้วยเหตุและผลทั้งบริษัทสินค้าแล้วเรียนรู้เรื่องแผนการตลาด คุณจะมองภาพออกว่าคุณจะรับเดือนละแสนเดือนละล้านในระยะเวลาเท่าไหร่ เสร็จแล้วนะครับ เงื่อนไขข้อที่ 3 คือ คุณพาตัวคุณเองเข้ามาในระบบของบริษัทได้ไหมครับ มีอะไรบ้างครับ 2 อย่างแรกที่ผมตัดสินใจเข้ามาในบริษัทนี้ แล้วผมก็ลองเข้าคอร์สดู แล้วผมก็มั่นใจสุดๆ ก็คือว่ามันมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่เรียกว่า Start Your Business with Why ที่อาจารย์นพกิจนะครับ เป็นคนตัวตั้งตัวตีเลย run คอร์สขอเสียงปรบมือให้อาจารย์นพกิจด้วยครับ วันนี้ผมเรียน Start Your Business with Why ประมาณรอบที่ 7 ครั้งแล้วที่ผมเข้าไปตอกย้ำว่าชีวิตจริง ๆ เราต้องการอะไรนะครับ บวกกับสินค้าดีๆ วันนี้เห็น คือผมตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยสินค้าทุกตัวเนี่ยเราใช้ตลอด เราใช้ทุกตัวผมยังไม่เห็นสินค้าตัวไหนเลยที่ซื้อไปแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกเสียดายเงินอะ ไหนใครเคยใช้ Successmore บ้างนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ต้องทุกตัวก็ได้ทุกผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อไป รู้สึกเสียดายเงินรู้สึกคุ้มค่าครับ คุ้มค่าสุดๆนะครับ แล้วเคลื่อนตัวเองเข้ามางาน Inspiration เหมือนวันนี้ครับ แล้วขับเคลื่อนตัวเราขับเคลื่อนทีมงานเราให้มารู้เหมือนเรา เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณจะเติบโตกับธุรกิจเครือข่าย ถึงแม้คุณไม่มีประสบการณ์มาก่อน ฝากว่านะครับเขาเรียกว่างานทุกงานนะครับ ออกแรงเหมือนกัน นะครับ แต่งานนี้ออกแรงเหมือนกัน แต่ออกแรงในระยะเวลาสั้นๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันหอมหวานหลักแสนหลักล้านต่อเดือนเหมือนที่ผู้นำพวกเราเนี่ยครับประสบความสำเร็จได้นะครับ วันนี้อยากจะบอกว่างานนี้ไม่มีอะไรยากทำ3ข้อแล้วคุณจะเข้าใจว่าชีวิตเราต้องการอะไรขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ แล้วเจอกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ
โอ้โหนะครับปรบมือดังๆให้กับคุณรณชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับหนุ่มวิศวกรนะครับที่เลือกใช้เครื่องมือเป็นธุรกิจเครือข่ายจนสามารถประสบความสำเร็จในตำแหน่งเพอซึ่งมีรายได้เกือบแสนบาทเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดาอีกหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ